ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี แฟนช่องของนนทิยา พารวยสุขุสุคนมื้อนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาวัดศรีสว่างวงศ์บ้านหนองบัวบานนะคะ ที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะนะคะก็สิมีช้างสองโตช้างเผือกนะคะโตสีขาวกับโตสีดำนะคะแอดมินก็สิถ่ายเห็นบริเวณวัดนะคะก็สิจุดมุ่งหมายของทางช่องเฮาก็มานำหาตัวเลขโชคลาภฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะนะคะก่อนสิไปเบิ่งตัวแนวทางโชคลาภกะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยา พารวยแหน่เด้อจ้าเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะนะคะไปฟังแม่เพิ่นเว้าเรื่องเลขนำกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
สองหลังเลยจีสองหลัง มันอยู่ในบริเวณนั้นมันมีสามหลังบางไฟเล่าหลังนึงบ่ใหม่
เดี๋ยว เลขห้าสิบหกนี่มันคือมันเสียงหลงมันฝันเห็นแต่เพิ่นมีชุดดำแม่ก็เลยว่าบ่มัก
มันคือดำหัว
พระเทพ
ฟังแม่ค่ะ
ค่อยว่าไว้โลดเทียบเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่าซั่น
เนี่ยเบี้ยงนี้ลูกเบี้ยงดัง
มื้อเช้านี่เว้ากันกับลูก
เอาแต่ว่าอัน
จ้า
เมื่อวานที่หนูไปเอ่อพาไปเพชรพิธีเพิ่นไป
เอ้า
ส่งอยู่ในปราสาทเพิ่นบอกว่าได้เจ็ดแปดห้าห้าหกสี่เก้าเด้
เอาเอาสี่เก้ามันมาอยู่แล้วเขียนไว้หมด
อัน ลุงอเมริกา
อืม
ซื้อแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ซื้อซื้อแล้วแต่ว่าเขียนไว้แล้ว
จักมันเว้าช่องไหนถือว่าถือ
อืม คือเพิ่นได้
มันอันนั้นมันได้เปิดเด้
เอาแม่กายฝันไปฮื้อก่อน
เบบบ่ทันเปิด
ฝันไป
ฟันชื่อบ่ได้เมื่อคืนนี่นะ
อ้าวนั่นแน่
ฝันดีบ่แม่ แม่เขียนไว้แล้ว
ฟันส่งเป็นแต่ครึ่งงวดก่อนอยู่แต่ว่าจื้อบ่ได้แหมทวนยังไดก็บ่ขึ้นมา
บ่
ปีนหมอนก็บ่อยู่
โอ้อันอันแล้วแล้วอันที่เพิ่นเขียนอ่าผู้นั้นที่เพิ่นเขียนให้แม่เพิ่นได้ไป
หากันบ่เห็นได้อยู่เนี่ย
เอาเพิ่น
มันเจตนาบ่รับก็บ่จัก
เจตนาบ่รับบ่เรา
ผู้ใดผู้ใด
อันหมู่เรา
อันไอ้ม่วน
อืม
โทรไปแล้วก็บ่โทรอีหลีก็บ่รับแหม
อืมแต่ว่าเห็นเพิ่นไปอันเบิ่งเด็กอยู่บ่อน้ำ
เลขสี่เก้า
เนี่ย
ไปเบิ่งนำเพิ่นเนาะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวให้อย่างนะ
สี่เก้าบ่แม่
สี่เก้าหกหกสี่สี่หกโอ้สี่หกสี่เก้า
จ้าสองหางมันบ่แม่มันเพิ่นเคยถูกเรื่อยๆอยู่แม่นบ่จ้ะ
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นดิ
ดอกไม้แบบนั้นค่อยเห็นเนาะแม่เนาะ
เลขตีเอาแน่เลขมาตรงกับอันนี้
อันนี้จะเสียบก็ได้นี่มันเสียบรถนั่นไหน
จ้าจ้า
อะ
ทางบ้านหนูก็เพิ่น
นี่ล่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกันนี่
เพิ่นก็ได้มาตัวนี้ล่ะคือกัน
เพิ่นก็บ่อยากให้ว่าชื่อเนาะเพิ่นอิหยังก็
จ้าจ้า
นี่หยัง
อิหยังก็เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่
ไผพระพระอัจฉริยะอีกอย่างนี่แหละ
อิหยังแม่ไหม
พระนิรนามพระนิรนาม
ลีนานาม
จ้าตรงกันหลายทางนะคะเลขตัวนี้เนาะ
อันแม่นกบเขาเฮียนแม่ก็ตีใส่สี่เก้า
บ้านเลขที่
แอดมินดอกผ้าตีนะที่แรกเจ้าของตีใส่เก้าศูนย์
จ้ะ
วานลงหูเนาะ
จ้ะ
ตีใส่เก้าศูนย์นั่นแอดมินได้ป่ะ อันเก้าสี่กับแม่นนะแม่เอ้ยอันห้องน้ำมันเป็นสี่เหลี่ยมเด้อเก้ากบกับเก้า <laughs> บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ด
บ้านเลขที่ตัวใดจ้ะ ห้าสิบเอ็ดอืมบ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ด
กบอีหลีที่เขาน้ำมันขึ้นมือฝนตกแล้วฝนตกแล้วเขาหา หาทุ่มครึ่งมันเขา
จ้ะ บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดแต่ว่าแม่ตีสี่เก้านะคะ
ก็จ้างเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนี่ย เฮ็ดหม่องไว้เลี้ยงที่ที่เฮียนแม่นี่
คนเฮ็ดงานกับเสียงรบกวนจักหน่อยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ช่องไหนน้อนี่
ช่อง
ช่องนนทิยา พารวยค่ะ
โอ้หาก็มา
ช่องใหม่ ค่ะมาน้ำกันกับพอเฮห้านี่แหละ
นนบ่
นนทิยา พารวยนะคะขอลูกแล้วค่ะ
โอ้โอ้โอ้
เขาบอกช่องก็บ่รู้จัก
จ้ะ
จ้า
มาฝากช่อง
เด้
จ้า
จ้ะจ้ะแม่
จ้าจ้าว่ามันเด้แม่กำลังเนี่ยอยู่
จ้ะ
เอาแก่เนี่ยปิดหลังปานนี้บ่ว่าบ่มีดิ
หนู หนูบ่กล้าติงแห้งหนูย่านช่องมันอันอันกล้องมันเคลื่อนนะ หนูสิย่างออกจากอันเพิ่นเฮ็ดงานก่อนเสียงมันเข้ากล้องเนาะแม่เนาะ
เสียงมันดังก็
แม่โชคดีเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุขอให้โชคนำกัน
จ้าให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะแม่เนาะ
เนาะ
จ้าได้มาทำบุญนำกันคือเก่านะคะแอดมินก็สิย่างออกเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเสียงมันเข้ากล้องนะคะ นี่ค่ะแม่เพิ่นก็ย้ำ รู้สึกว่าเลขตัวนี้สิมาแรงค่ะเลขสี่เก้าเก้าสี่เพราะว่า อยู่ทางบ้านแอดมินก็ที่เพิ่นฝันงวดว่ายานี่เพิ่นก็ได้เจ็ดสามเม็ดเดียวงวดนี้เพิ่นก็ฝันได้ หกสี่หกนะคะเลขเก้าก็เลขหกก็ตัวเดียวกัน หลายๆทางก็คล้ายๆกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะ เห็นแล้วก็จัดค่ะคัดกับผ่านประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าไม่มีผู้ใดรู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดนะคะเป็นแค่แนวทาง บางครั้งถ้าดวงเฮามีวาสนาเฮามีบุญกุศลเฮามีกะซื้อสองโตมันอาจจะถือหกโตก็ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่า เลขมันออกได้หลายรางวัลแต่ตามแอดมินเคยถือมา ชีวิตนี้ก็เคยถือเลขหกโตมาอยู่สองเที่ยบางครั้งเฮาตั้งใจซื้อเลขสองโต มันดันไปถือหกโตก็เคยมีอยู่ ก็ ก็บ่รู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะบนล่างก็บ่รู้ ทางช่องเฮาก็เป็นแค่แนวทางเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องก็เวลาถือก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างทำบุญต่อนำกัน แอดมินสิย่างออกมาข้างนอกแล้วค่ะข้างในเพิ่นสร้าง อ่าข้างๆบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นทำงานค่ะเสียงดังมันก็เข้าช่องก็สิเป็นการรบกวนพี่น้อง เอฟ ซี แอดมินก็เลยถอยถอยออกมาก่อน นะคะ ถ้าผู้ใดอยากมาก็มาง่ายๆค่ะ วัดศรีสว่างวงศ์ก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นคล้ายๆว่าบ่อพญานาคนะคะ แต่สมัยโบราณแล้วพญานาคเพิ่นสิขึ้นมารูนี่ค่ะ เป็นรูบ่อน้ำแต่แอดมินเข้าไปถ่ายใกล้บ่ได้เพิ่นทำงานนะคะเสียงดังถ่ายเห็นแต่ทางเขานะคะ เวลาเราย่างเข้าไปนี่เพิ่นสิให้ถอดรองเท้าบ่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปนะคะ วัดนี้วัดศรีสว่างวงศ์นี่ก็เฮ็ดให้คนถูกเลขหมดหนี้หมดสินไปหลายแล้วนะคะ สังเกตเบิ่งแอดมินสิมาถ่ายเฉพาะหม้องที่ศักดิ์สิทธิ์หม้องที่ปลดหนี้ปลดสินให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเห็นแล้วก็ขอภาวนาอยู่ทางบ้านก็ได้นะคะ ขอให้ได้โชคได้ลาภได้มาเฮ็ดมาสร้างให้หมดหนี้หมดสินแอดมินก็ขอเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งทางช่องนนทิยา พารวยก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องนนทิยา พารวยที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ